ผมว่ารถที่เราใช้ก็เหมือนเป็นหน้าตาให้กับเรา ขับไปไหนก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นครับ ปกติทางครอบครัวจะใช้รถ Mitsubishi มาตลอด ได้สัมผัสสมรรถนะก็มั่นใจในเครื่องยนต์และช่วงล่าง ครั้งแรกที่เห็นก็ประทับใจด้านหน้าเลยครับในการออกแบบ Dynamic Shield ของ Pajero ไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวซึ่งย้ายมาอยู่ด้านล่าง แล้วก็มีไฟส่องสว่างขณะเข้าโค้งด้วยครับ สวยขึ้นดูบึกบึนดูแข็งแกร่งขึ้นนะครับ จะมีเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าก็จะมาปรึกษาถามว่ารถทำไมดูเงาจังดูสะอาดจัง เราทำธุรกิจคาร์แคร์เราก็ต้องดูแลรถเราให้ดีก่อนก่อนที่จะไปดูแลรถลูกค้าครับผมเขาจะได้เชื่อมั่นในการเข้ามาใช้บริการ หลักๆก็จะมีใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนตัวเรื่องเกียร์แปดสปีดทำให้ขับขี่ได้นุ่มนวล การเปลี่ยนเกียร์ก็เรียบ smooth ขึ้น อัตราเร่งเร็วทันใจ เวลาเดินทางไกลต่างจังหวัดจะทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้นครับ มีสวนยางอยู่บนน้ำหนาว จะขับขึ้นเขาทุกอาทิตย์ ทางก็จะเป็นสองเลน โค้งเป็นหลายร้อยโค้งเลยครับ ก็จะใช้ขับสี่ full time ตลอด จะทำให้เข้าโค้งได้หนึบขึ้น มั่นใจขึ้นครับ พอเข้าทางลูกรังจะผ่านอุปสรรคทางโคลนทางดิน ต่อให้ถนนเละขนาดไหนก็สามารถผ่านไปได้อย่างสบายครับผม ก็รู้สึกดีทุกครั้งครับที่ได้ขับ แล้วก็ happy ทุกอย่าง บางทีก็มีโพสต์รูปไว้ในกลุ่มของ Pajero Sport Thailand ก็มีเพื่อนๆสมาชิกเข้ามาเมนเยอะครับ รถก็จะช่วยสร้างภาพลักษณ์เป็นหน้าเป็นตาให้กับผมด้วยครับ เพราะว่าดูมาหล่อดุดันดูสปอร์ตครับผม เป็นการส่งเสริมธุรกิจคาร์แคร์ด้วยครับ ขับรถคันนี้ก็เหมือนได้โปรโมทร้าน รถดูดี ร้านก็ดูดีไปด้วย นี่แหละความต่างที่ผมเลือก Mitsubishi Pajero Sport
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.